ต้องใส่เกลือหลายๆเลยมันสิบ่ส้ม
พี่น้องใครมาวันอะไรลม <laughs> พายุลมเดือน12พี่น้องผัดมา
สวัสดีค่ะ
นางร้ายนั่นเอง
ฉันตามหาผัวฉันเฮ้ย
อืม
ตามหาผัวยันนะผัวมาแหวนี่บ่
ย่านเอาผัวมาแหว่เฮ้ยเอ้ย
ผัวตัวบ่มาแหวดอกเฮ้ย
นี่ผัวเอง
เอ็งส่งกลับแหละ
อืม
อ้าว มันก็เป็นผ่านเฮ้ยมันก็ขี่รถมาทางนี้เฮ้ย
เขาเมื่อตอนใดว่าว่านนี่บ่เขากลายเป็นอยู่บ่
อืม เป็นกันสุกน้ำตุ่ม
เออสะพ่อจังบ่เห็น
อันนี้สิกลับมาอีกอยู่เฮ้ย
ผู้ไปลักลี่สบายดีลูกก็โอ้ยพี่บ้าคัก
อืม
อายได้น่ะ
อืม
อีเอื้อยมาหาผัว มาแวะตามหาผัวแต่ละจุดแต่ละจุดจุดนี่บ่มีเด้อเอื้อยผัวมึง
แต่นี่มีแต่ชะนี
เออ
มันมีผู้ชายจักคน
เอาใหม่บ่ลูกเอาใหม่บ่ กินหมักหนอดกับเกลือ อุ้ยอันนี้ยังเด้
อืมโหดเนาะ
อืมเงือหุย ตับไตเบิ่งเดียวอีก ไปลินไปลูกไปพอแล้วมันสม เสียบอยู่
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บซุมื้อนี้ท่านผู้ชมแต่ว่าส้มนี่อื้อหือ
ใครแม่นว่าใครแม่นว่ามีเมียนี่ก็เมียท้องอันนี้เนาะ
หายเลย
อืม
เองได้ทองเองเสริม
ถือพอเฒ่านะลูก ถือเฒ่านะ
ได้กับผู้ชายเธอเดียวท้องแล้ว
เองได้ทอง
กูบอกให้มึงกินยาคุม
อืม
อย่าคุ้มนุกบริกิน
ยาคุมมึงกับบ่พก
เมื่
ไปเฮ็ดมันแล้วนะ
อไปอันเอากับผู้ชายอย่าคุ้มบริกินเฮ้ยเอ้ยเองก็บ
อืม
อืม
ริกินมาซองมือเลยอย่าคุ้มก็ได้
อืม
อืม คือบ่อัน
แต่มาม่านแองล่องบ่าโอ้ยซา
อืม เฮ็ดมันแล้วนะ
แม่กะสิอีลอย คนไหนพอมันนะลูก อีลอยคนไหนพอมันนะลูก
<laughs>
เมียวจิ้ม
อืม
คนนั้นเลยเนี่ยคนนั้นแล้ว
เออตัวนั้นแหละแมวให้กินนะ
แม่นว่ะ
เอ๊ะ
อ่ะภาษีเอะสิเอะสั่งเนาะบัดนี้
ตัวตาจิ้มตัวนี้
กินตัวใดซะ
จะเอาไหน
ปาดเอาใหม่เฮ็ดหยังมันยังอยู่ หมากได้ก็คือกันนั่นแหละลูก
จะเอาหน่อย
บ่มานี่
เออมา เรื่องมากลูกอะ
จะในแนวใคร
มันมีอยู่สามฤดูพี่น้อง
มีฤดูหยังแหน่
ฤดูร้อน
<laughs> ฤดูลม <laughs> ฤดูฝน
ฤดูหนาว ฤดูฝน
ทั้งร้อนทั้งหนาวเนาะมีบาดร้อนบาดหนาวแล้วก็ฝนก็บาดมาบาดบ่มาโอ้
อืม คิดว่าฝนสิบ่ตก
คน
ก็เลยออกมา
เออจะได้ไม่หายกะอีก
ส่งมาดิเฮ้ยเอ้ย
สมบ่ เอากะ
ตาไส้มินกิ้งได้ปะเนี่ย
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่กูกินอะไรขนาดนี้นะ
อืมแม่นมาบ่หันยังบ่เห็นกินเนาะ
ปกติกูกินแบบนั้นตอนดิบๆมันเด้
เออตอนดิบๆมาบ่หันน่ะมันยังบ่ทันสุกซ้ำ
ตอนดิบๆนั่นจักรสชาติมันเป็นจังได จืดบ่ได้
มันถึงแหละ กินตั้งแต่มันขึ้นใหม่ๆพู้
กินตลอดกิน
กินตลอดเวลาที่มีเพศสัมพันธ์
มีเพศสัมพันธ์ค่ะ มีเพศสัมพันธ์
นั่นจะมาห่ำฮอนน้ำปัวเขา คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
จนมาตามหา
ฉันตามหา
ตามหา
ตายแล้ว มักแห้งเนาะเอื้อย ขาดเธอไม่ได้บ่เธอไปใส่ฉันก็ตาม จนกว่าจะเจอ
โอ้ยตอนแรกมันก็สิว่าเซิงซื่อๆหั่นแหละ
อืม บัด
เพราะแล้วมันติดใจ
อืม
ตายละ <laughs> อะไรกันหรอ อะไรกันคะเนี่ย
ผู้ติดก็ติดผู้บ่ติดก็บ่ติดบ่เอื้อย
บ่ติดกะติดนี่เฮ้ย
อืม บางทีของเขาดีก็ติดเด้หั้นเนาะ
ของคดีกะติดได้เฮ้ย
บ่แม่นเขาใส่คอมึงบ่
เจ้าแม่จังขนางรออยู่เฮ้ย
อืม
ขนางรอบนเขาใส่ของงูอะไรปะ
<laughs> ย้านเขาใส่ของบ่จักจั่งว่านะ
ตามหาเขา
ถูกของเขาบ่
ถือของ
เขายังสิลบมาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิได้นอนบ่
อืม
บ่ดินทก มันก็ต้องได้นอนแหละมันบ่เก่งมันนั่นหรอกว่าสิมาตากได้มื้อละ60โลแล้วเนาะ
โอ้ย60โลดเว้าได้ก็บ่ได้นอนอยู่แล้ว
อืม
สิถมทางบ้านเราบ่
แม่น
ถมฮอดไส
หอดวาดเฮ้ย
เออ
แต่ว่าจะเอาทางปุ่นเมย์ทางกินนะโอ้ย
คนว่าทางครัว
ฮอดวัดฮอดครัว อ๋อโอ้สิได้ทางดีแน่เนาะบัดนี้เนาะ
ถ้าอะไรอย่างเห็ดเปลือกมันใหม่ออนบานเลย
เขาจะเอาไปใส่อันนี้เนาะ มีโพชั่น กินหลายโพดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ระวังเด้อว่ามันออก
ก็สิบ่ได้เบ่งซะ
บ่ได้เบ่งแท้ไปนำบ่ทันดอก
อืม กูไปกินหลายเถาะบัดนี้
เองบ่ได้เป็นไรเอ้ยเองภาษาหมาเลย
สิไปโนนชมพู่แล้วก็สิแวะแป้นเอาของนี่มีไส้เลยนี่
เออ
หลังจากตอนนั้นมันสิมาฮอดนี่
มีไส้
มาฮอดแล้วมันก็สิโทรมาบอก
จะส่งมาน้องเคียนนี่ เออ
เป็นหยัง
ถามเบิ่งย้านว่าเข้าปากซองพู้น
หืมสิผ่าน
ย้านว่าเฮ้ยมีในใกล้ๆสิแล่นเข้าปากซองอยู่
อืม มีแต่เอาลงนี้
อืม
คันเก็บปลายทางน่ะออกปากซองอย่างเดียว
ไปเถาะไปทางนั้นมีแต่อนุชิตกับอัน
ลุงอรุณ
หงอรุณเจอหมากนี่เข้าไป
อืมพอ
ทิ่มบ่วงทันที ซื่นช่วงวาบ
เอาปากซอง
มันสมกว่าหมู่
อืมอีเอื้อยกินตำรางนำบ่จักหมากน่ะ3-4หมากน่ะ
คนมีท้องมีใส
มาที่สี่เฮ้ยเอ้ยคันบ่แบ่ง
อืม
ลูกเธอจะกับบัสี่หมานะเฮ้ย
มึงกูสิปานมึงกูสงสารแบบกูสงสารหลานอยู่ในท้องนะครับ มีพ่อกับพ่อถิ่มไป กูบอกให้กินยาคุมกินยาคุมมึงก็บ่ยอมกิน
มีด กับมันเหี่ยวแล้วมันก็ปาดยากแน่นี่
เทื่อหน้านะก่อนสิมีหยังกันน่ะนะมึงกินยาคุมซะก่อน จั่งบ่ต้องมา
คือว่ามันไปเฮ็ดมันให้มันแล้วหรือบ่ ไปตัดมดลูกมันออกโลดมันจั่งบ่มีหยัง
เองก็อย่าไปตายไปเถอะเองบ่มีเงินไปเฮ้ย
โอ้ยหมายมันคืออะไร
ขนาดจิ้มเขาน้อยเดียวยังรู้สึกแล้วเขายืนแล้วไปกินปานนั้นบ่ออกละเฮิงละบ่
หนูจะมา
เอ้าลูกข้อยโอ้สิมาอันนั้นข้อยเมียนอีกแล้วเนาะ <laughs> อ่ะจังถ่ายสะดวกอะ ถ่ายบ่สะดวกปานใดเจ้านะ
อืม
มันตมหนู
อ่ะ นี่มันสมก็บ่กินเลย
อืม มันส่งครับบอก
มันสม มันเว้าลิ้นมันแข็งบ่หันลิ้นเวลากินนี่ลิ้นบ่หันมันก็กิมกิมซื่อๆลิ้นมันหัน
ช่วงนี้
อืม
ลิ้นบ่ได้ บัดอันนี้แหละมันหากะแจ้งขึ้นแต่เก่ามันแฮ่งหนักกว่านี้ บัดมาสังเกตเบิ่งมันเว้าแล้วเออมันเว้ามันบ่หันลิ้น
อืม
ลิ้นมันแข็ง
กิมกิม
โอ้แต่แท้สมได้ห่างจากอยู่
สมหักอยากมากเลย
มันคือกันกับหมากบวบอะหมากบวบมันสิหวานเนาะเฮ้ย
หมักบวง
ป้าตัวบรรยากาศกับพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มมืดครึ้มอยู่
เอานอน ผู้ฟันภูเขาเฝ้าพระอินทร์แต่ก็มี
<laughs>
นี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวได้เฮ้ยมืออื่นเฮ้ย เฮ้ย
เอา
เอง
มื้ออื่นนั่นนี่เนาะ โอ้
กูลืมมือเลยออกไปเลยนี่
ลืมไว้แล้วนี่ตัวเด็ด
เด็ดครับ
บ่ค่อยถืกนำหมู่ดอกซื้อก็บ่ซื้อดีกว่าเสียเงิน
เอาตัวเด็ดเฮ้ยเอาตัวเด็ดจาก
แทง
ล้าๆ
แทงมันลงไป เหมือนบุญบรรณบอนี่แหละสิให้นางมากับแม่นาง
อืม
หาลาผู้ชายมาก่อน
หาลาผู้ชาย
ดึงหลังนาง
คืนอาหารนี่บ่เฮ้ย
บ่ฮู้เฮ้ยต้องรอเบิ่งว่าเองสิอยู่ไส
ขึ้นอาหารมันบ่ได้กินนะ
เวลาเองอยู่ป่าเฮ้ย
ต้องล้างห้าน
อืม
ล้างห้างกันอยู่ข้างป่าข้างทุ่งนาไหม
ทางป่า เบิ่งเองสิเบิ่งบ่ลำเรื่องเขาลงแถวใดวะสิหาที่ให้ก่อน
เราจะเริ่มแชทบอกเองเด้อเฮ้ย
<laughs> คือว่าเดินห้านเฮือนแม่บ้านคันบ่ได้หลายเนาะบ่ได้ใหญ่เขาสิลงอยู่ไสเนาะ
บ่ได้มีเดิน ของการเนาะ
เออเดินในห้องการน่ะ เฮ้ยมึงก็เข้าห้องการเลยติ สิยืมกระแจนำพ่อบ้านให้
มันบ่เข้าได้แบบนึง
เฮ้ย
กินเอง
ผู้ชายเขาบ่เข้านะเฮ้ยเออเขาตื่น
เขาบ่เข้า
ตัวน้อย
เต้นเฮ้ย
เขามักไปป่าบ่
เดียว
คำ
เราก็หลอกไปป่าพู้นแหละ
นะ
เราไปป่าก็ไปโลดดอนข้างโรงเรียนบ่
มันมือลายกันยากเด้อเอ้ย
เอ้าบ่มืดหลายดอก ทุ่งนาแล้วนะคันบังคันนาสบาย ตายแล้วแน่ไปบ่ไปสั่งเนาะ <laughs>
ผู้ชายชั้นไหนก็บ่ค่อยเป็นตาไปได้เฮ้ยเอา
เอ้าลางเทื่อเขามาทางใหม่เด้จ้ะ ลางเทื่อเขามาแต่ทางใหม่เด้
เหี้ย
ฮะ
มึงเคยได้กินอยู่เวลาไปหมอลำ กูบอกเลยว่า
มีงานใดว่าได้กินนะ
ไม่กูว่ะ
จิ้มเนื้อ
ไม่คือ
ส่วนลายบ่ค่อยมีงานแรกนั่นได้กินเอา
เพราะว่าหยัง
นั่นน่ะพอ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 
มึงรู้บ่
จิ้มเอ
เพราะว่าเขาไปกับเมียเขา
จิ้มเอหนูจิ้มเอ
อืม
ผัวเขาน่ะอาจสิไปเซิร์นอยู่หน้าฮ้านแต่ว่าเมียเขาน่ะนั่งเบิ่งอยู่
อืมแม่น
นั่นน่ะเฮ้ยไอ้พวกข้าน่ะเล่นน้ำเมียจังซี่
แต่ถ้าเป็นวงดนตรีนี้
อืม
มันสิบ่ไปกับเมีย
เออ
ผู้ชายนะ
อืมๆ
เขาสิแยกกลุ่มได้เฮ้ยแบบเดียวกับไปตี้นะ
อืม
เออ
ผู้ชายกลุ่มผัวก็อยู่กลุ่มผัว
อืม
อืม
กลุ่มเมียก็อยู่กลุ่มเมีย
มันอยู่ห่างกัน
พอเลิกงานเขาจะมาหากัน
เองบ่เถียงตัวมันเป็นมืออาชีพของตัวและเต็งบ่ฮู้นำ <laughs> เต็งบ่ฮู้ลึกฮู้ซึ้งว่าตัวเป็นมืออาชีพและเองต้องเชื่อ
เออระดับปรมาจารย์
โอ้ยเว้า ระดับนี้แหละเชี่ยวชาญซะอย่าง
โอเคค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านผัวเขา
ในการล่าเหยื่อ
เอาผู้เชี่ยวชาญด้านเขา
ร้อยแม่น่ะกินน้ำน้อยหนึ่งก็สิบ่ไหวแหละ
ผัวเขาก็ได้ผัวเขาหมากบาทนี่สิว่าในสดา
อืมมากอีก
เมื่อก็ได้เอ้ยเอ้ยโอกาสหน้าเจอกันใหม่
อืม
ผัวเขาหมากกระเทย
พวกเขาว่าหั้นใดอืม
ผัวเขาจะมาสะอื้นน้ำกระเทยสิตายแบบนี้
เขาติดใจมึงเด้อเอื้อย
เออติดใจ
บ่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 สิมาติดจอกติดใจจัง
มึงไปเฮ็ดอันใดเขาคือติดกระดกกระเดี้ยแท้
จังมันไปเฮ็ดหยังแหละบ่ฮู้นำมัน
มันหวานเสน่ห์เฮ้ย
ว่าแต่เขาใส่ของมึงมึงไปใส่ของเขาก็บ่จัก <laughs>
<laughs>
เขาก็ลงมันพอ
อืม
ปานนะเดี๋ยวนี้นะ
ป๊าโธ่ตายแล้ว
แนมเห็นแนมเห็นยามใดหัวหยุ่มหัวหยุ่ม
เอ้ยผัวเขาเอ้ย
พอจากปีนขึ้นไปใส่ผมอยู่เทิงรถ
เขาอย่าเพลงคือว่าใส่อยู่ทั้งหมด
ตายเลยเนาะ อะลูกอะ อุ้ย
มันคิวทั้งสมไหม
น้ำลายแตกน้ำได้หากินน้ำบ่ได้
แล้วก็จังหวะรอมันสุกถึงกินเขาว่ามันจะกินได้
มันจุดก่อนให้จะกินมันจะบอกคิว
พอละกูเดี๋ยวมันสิลาย อันคนนี้นั่งก็ได้ลูกผู้เดียว
อืมผู้เดียว
คือแต่งงานหลายปีแล้ว
อืมหลายปีเลยแหละผู้เดียว หัวหน้ากลับแล้วพี่น้อง จักเพิ่นมาแว่หยัง แว่ลีลาล่า เพิ่นมาแว่ลีลาล่านี่แหละพี่น้อง เพิ่นบ่ไปมาเพิ่นก็บ่ค่อยแว่แล้วเพิ่นก็แว่ อีเอื้อยจัดไป ผลงานของอีเอื้อยพี่น้อง นางกินอย่างแซ่บเลย สิได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องไว้พบกันอีกคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงกันเบิดสุขสุขคนพี่น้องจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสามฤดูกาลมาพร้อมกันพี่น้อง ร้อนหนาวลม ฝนฮอดสี่ฤดูพู้นแหล้วนี่เนาะทั้งฝนทั้งลมทั้งร้อนทั้งหนาว เพิ่มเข้าไปฮอดสี่ฤดูก็มีเอ้า ว่ากันไปพี่น้อง